ประเทศไทยของเรามี ระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้ามากว่า สิบแปด ปีแล้ว ซึ่งสามารถทำให้ประชาชนทุกคน สามารถเข้าถึงบริการสุขภาพ และลดความยากจน ลดภาระต่างๆของตัวเองและครอบครัว จนเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ รัฐบาลนี้ก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนา นะครับ ระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างเท่าเทียม วันนี้หลายๆท่านคงได้ยินคำว่า สามสิบ บาทรักษาทุกที่ นี่ก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่ทางสปสช.ได้นำเสนอ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ คนไทยต้องเป็น วี ไอ พี ทุกโรงพยาบาล คำนี้มันจะเป็นแรงผลักดันให้กับผู้บริหารโรงพยาบาลทุกคนครับ ผู้ป่วยต้องเป็น วี ไอ พี ทุกโรงพยาบาล แปลว่าอะไร ไปทิ้งขว้างเขาไม่ได้นะ สิทธิ์ของเขาเกิดขึ้นแล้ว คำว่าอนาถาต้องไม่มี คำว่าทิ้งขว้างต้องไม่มี นี่คือสิ่งที่เราต้องทำครับ จะเป็นเลิศในเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข เชิดหน้าชูตาประเทศได้ สร้างความมั่นใจให้กับต่างประเทศ เราต้องกล้าที่จะเป็นคนนำในทุกๆมิติ